สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับเอ่อ น้าชื่ออะไร
ฮะ
น้าต่อ
เออ
น้าต่ออันนี้อันนี้หลังอะไรฮะหลังชุมชนอะไรครับ
ชมอ่าหลังวัดธินกรนิมิตร
อ๋อก็คือชื่อชุมชนนี้มานานเลยใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วก็แต่ก่อนน้าต่อไอเรียนไอเรียนที่ไหน
ถ้าเรียนที่แรกเลยคือเทศบาลสอง
เทศบาลสอง
เออนะเนี่ยเทศบาลสองนครนนทบุรีเนี่ย
ครับก็ แล้วอ่าน้าต่อเนี่ย อ่าได้เกณฑ์ทหารไหม
เกณฑ์
เกณฑ์ทหารต้องพกเครื่องรางไหม
ฮะ
พกเครื่องรางของขลังไหม
ก็เมื่อก่อนนี้แฝงในนี่อะไรวะอ่า อ่าอะไรวะเขาเรียกพิสมรของหลวงปู่เหรียญ
อ๋อเป็นยังไงบ้างออธิษฐานว่ายังไง
ก็ ขอให้ปลอดภัยอะไรพวกนี้เพราะหลวงหลวงปู่เหรียญแกไปทางสายอยู่ยง
อืมครับผม
ที่เมตตาด้วยอยู่ยงคงกระพันด้วย
ครับผมอ๋อผู้เหรียญนะ
เออหลวงปู่เหรียญ โดนเนี่ยเป็นอยู่สองปีเออ
อ๋อแปลว่าเราไม่ได้ขอว่าเออไม่อยากเป็นอะไรเงี้ยแต่แต่
ไม่ใช่จับใบดำใบแดงโดน
อ๋อครับผม
จับใบดำใบแดงโดนแล้วก็ไปเข้าไปอยู่ปตอเกียรติกาย
เอาแล้วตอนบวชตอนบวชมีเรื่องลี้ลับไหม
ก็เรื่องนี้นะมันไม่มีส่วนมากบวชแต่ส่วนมากจะมีช่วงที่แบบมาอยู่ที่เนี่ย
อ่า
ตอนอยู่เด็กๆก็เคยตอนออกไปรับแม่อะไรเนี้ยมีเคยเห็น มีพ่อก็บอก เดินเดินไปรับแม่นะเมื่อก่อนแม่ทำงานอยู่โรงช้อนอ่ะโรงหม้อสามแยกอ่ะ
ครับ
ก็ไปรับพ่อบอกว่าถ้ามึงเห็นอะไรมึงอย่าทักนะมึงอะไรนะ
อืม
เพราะมันเป็นโกรธที่เขาไว้อัฐิกระดูกอ่ะเขาเรียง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 แบบเนี้ย
ครับ ครับอืม
เนี่ย เราก็เลยพอเห็นอะไรก็ไม่ทักพ่อไม่ให้ทัก
ให้ทักเลยใช่ไหม
เออไม่ให้ทัก
อืม
แต่ว่าตอนเด็กๆอะเคยเจอเจอแบบไอ้นั่นน่ะพวกเขาเรียกอะไรหมาในหมาดำอะไรที่แบบ เดินเข้ามามองมาแต่เราไม่กลัวเมื่อก่อนเราอยู่ตั้งแต่เด็กยันโตที่
ครับ เอ่อแบบมาเป็นรูปเป็นร่างเลยเหรอ
ก็เห็นเป็นเป็นรูปหมาเลยตัวใหญ่สูง
โอ้เหรอ
สูงกว่าบ้านคนอีก
เฮ้ยเหรอ
เออ
อ๋อ
เขาเรียกว่าหมาพิษหมาในหมาผี
นะ อ๋อ เออส่วนใหญ่เขาจะมาขอส่วนบุญใช่ไหม
ก็ เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาว่าคนที่แบบโชคไม่ดีหรือรางไม่ดีหรือดวงตกอะไรจะเจอจะเห็น
อืม
แต่สมัยตอนเมื่อเด็กๆตอนอายุสิบสี่สิบห้าอะไรพวกนี้นะ
ครับ
เมื่อก่อนเที่ยวอยู่วัดบางแพรกใต้เนี่ยตอนที่เขาจำได้ไหมที่เขายิง
ครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป